มันประมาณ 90% ที่เขาเห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์ครับ เหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ยไปสะกิดตุ่ม สะกิดติ่งครับ ก็มี พวกสัมภเวสี ที่บอกว่าตัวเองเข้าใจในธรรม นะธรรมต้องอ่อนช้อยอ่อนน้อม นะครับ ต้องเหมือนผ้าพับไว้ครับ นั่งพับเพียบ ประมาณนั้นครับ แต่การสอนคนเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่า นะสมัยก่อนเขาบอกว่ารักลูกให้ตีนะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ยมันเรื่องธรรมดา มันก็มีขนบธรรมเนียมทำมาอยู่ บางอย่างเนี่ยฮะพูดดีๆมันก็ไม่ฟัง นะครับ มันก็ต้องสอดแทรก นะคำพูดคำจาไปบ้างเหมือนเราสอนลูกสอนหลานครับ แต่บังเอิญ <coughs> มันก็ไปเจอ ต่อมเขาก็ ต่อมริษยา ต่อมริษยาทั้งที่ตัวเองก็ว่าพอรู้อะ เรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของคำสอน แต่ไม่เคย คิดจะทำ แต่ไม่เคยคิดริเริ่มที่จะสอน พอเขาสอนขึ้นมาแล้ว ก็มีปัญหาครับ บอกว่าต้องจบอย่างนั้นต้องจบอย่างนี้ ต้องเรียนสูงๆปริญญา 9โน่น นะฮะ ถ้าบอกว่าทำเรียนปริญญา 9แล้วนะครับ มันถูกทุกเรื่อง พูดมาถูกทุกเรื่อง อ้าวผมยกตัวอย่างครับหลายคนที่มีความขัดแย้ง มีความคิดเห็นไม่ตรงกับ อาจารย์เบียร์ จบปริญญา 9นะก็มี นะฮะ แล้ว ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแพรรี่อย่างเงี้ย แพรรี่เขาก็ หลังชนฝาครับ สู้กับอาจารย์เบียร์มาตั้งแต่ต้น เขาก็ปริญญา 9เหมือนกัน อ่ะ ทำไมมีความคิดเห็นแตกต่างกันล่ะครับ เนี่ย ผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่ว่าปริญญา 9แล้วคุณคิดถูกเสมอครับ คุณพูดออกมาแล้ว คุณจะพูด ถูกในหลักการทั้งหมดมันไม่ใช่ครับ แล้วพี่น้องประชาชนที่เขาฟังอยู่ นะฮะ เขาจะคิดยังไงครับ คนนั้นพูดไปทางคนนี้พูดไปทาง หลังสุดครับ ทนายต่างๆก็เพ่นพ่านอยู่หน้า สื่อโซเชียลเนี่ย นะ เพ่นพ่านนะผมใช้คำว่าเพ่นพ่านนะฮะ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดออกมาจากันครับ แต่แปลกไหมฮะ แปลกไหม สังคมไม่ยอมรับมัน ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นด้วย นะครับ แต่ด้วย ผมไม่ต้องใช้โพลแล้วนะ ดูคอมเมนต์ดูการวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับ มันประมาณ 90% ที่เขาเห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์ครับ แต่อีกประมาณ 10% ที่เขาไม่เห็นด้วย เรื่องอะไรครับ นี่แหละครับ คือพวกนี้ฮะ ไปหลงไหลกับ เขาเรียกว่าเทวดาเยอะไป นะครับโดนล้างสมองเยอะไป ผมบอกเลยครับ ถ้าคนฉุกคิดบอกว่าอาจารย์เบียร์สอนมาแบบนี้ นะ คุณจะเจ็บไปใช้หรือไม่ใช้เรื่องของคุณนะ ฮะ เราก็จะเห็นหลายครั้งหลายครา ว่ามีเรื่องกันครับ เข้าวัดเข้าวาเข้าไปหาอาจารย์ดังๆแล้วครับขายบ้าน ขายที่ ขายทรัพย์สมบัติของตัวเองที่มีอยู่ไปถวายวัดครับ ทั้งที่ลูกเต้า ทะเลาะเบาะแว้ง นะครับแย่งกันกินอยู่ มันมีไหมครับมีครับ บางทีเข้าไปวัดมากๆโดนล้างสมอง นะครับ โดนล้างสมองครับ หมดเนื้อหมดตัวครับ กับวัดก็มีครับ มันมีครับ มันเกิดขึ้นแล้วครับ อาจารย์เบียร์ไม่เคยห้ามครับ ว่าคุณน่ะต้องมาฟังเขานะ ต้องมาฟังเขา ต้องเชื่อเขาครับ เขาก็ทำงานของเขาไปครับ แต่มีพวกบางกลุ่มครับ ที่เสียประโยชน์ เสียรายได้ เสียรางวัด เสียความนิยม เสียบารมี ที่ออกมาพูดอยู่ตรงนี้ พี่น้องประชาชนที่เขาฟังครับ เด็กๆน้องๆคนรุ่นใหม่ที่เขาฟังครับ เขาก็เฉยๆครับ เขาบอกว่า ในช่วงหลังเนี่ยเขาฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาปฏิบัติตัวง่ายขึ้น ไม่เหมือนต้องไปโอ้โหคุณไปเนี่ยคุณมานี่หน้าดำคร่ำเครียดเหลือเกินครับคุณต้องไปสะเดาะเคราะห์ นะครับ ไปทำบุญเก้าวัดเก้าวาอย่างที่ผมว่า บ่อยครั้งครับ คุณต้องไปทำบุญวัดนั้น นะครับจะได้ขึ้นสวรรค์ นะครับถ้าคุณไปทำแบบนั้นก็จะตกนรกหมกไหมครับ มาทำกับเราเนี่ยมาสะเดาะเคราะห์ ของดำ7 อย่าง 9 อย่างว่าไปครับ มีแต่เรื่องเสียเงินทั้งนั้น นะครับ อาจารย์เบียร์ก็บอกว่า ไปสะเดาะเคราะห์แล้ว หรือคุณนับถือแล้วถ้าคุณไม่ทำงานคุณจะมีไหม มีไหมครับมันก็ไม่มีครับ คุณนั่งอยู่บ้านรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอโชคชะตารออะไรดลบันดาลให้คุณเนี่ยครับคุณจะมีกินไหมครับ มันก็ไม่มีครับ มันก็คือหลักธรรมที่ชัดเจนครับ หลักธรรมที่มันถูกต้อง ส่วนคุณจะไปหลงไหลได้ปลื้มกับอาจารย์ไหนเทวดาไหนฤาษีไหนสำนักไหนคุณก็ไป เขาไม่ได้ห้าม เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะไปนะ เขาบอกนะครับแต่ถ้าคุณไม่เชื่อล่ะใครจะไปห้ามคุณได้ นะครับ ห้ามคุณไม่ได้หรอกครับ อะไรมันแปรเปลี่ยนไปหมดอะไรมันกลับด้านไปหมดทุกวันนี้ครับ ใครออกมาพูดเรื่องนี้ครับ ทุกวันนี้ มันก็มีครับ สื่อ ที่เขาบอกว่าแหมถ้าใครไปขัดแย้งอาจารย์เบียร์ผิดหมดครับไม่ใช่ครับ แล้วแต่แนวความคิดของพวกคุณ พวกคุณจะคิดยังไงแต่ส่วนผมอะ พวกผมอะคิดแบบนี้ คิดบอกว่าเราฟังนี่ครับสิ่งไหนดีเราก็เก็บมาใช้ สิ่งไหนไม่ดีถ้าเราไม่ชอบเราก็อย่าเก็บมาใช้ครับคุณก็รู้นี่คุณก็คนนี่คุณก็มีปัญญานี่ ใช่ไหม คุณก็ไม่ได้โง่ คุณก็เจ็บในสิ่งที่ดีๆที่เขาบอกมาใช้ครับ ทุกอย่างทุกอันนะครับ มันก็แปลกแหละครับว่า ถ้าพวกคุณ คิดว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยสอนทำผิดพวกคุณก็อย่าเอามาใช้ พวกคุณจะขายบ้านไปถวายวัด ขายที่ไปถวายวัดมีเงินทรัพย์สมบัติในธนาคารเบิกเงินไปถวายวัดไปถวายฤาษีไปถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็เชิญตามสบายครับ ไม่มีใครว่า เพราะเงินของคุณสมบัติของคุณ แต่พวกคุณเนี่ย ก็ไปเชื่อ อาจารย์ที่พวกคุณหลงไหล เชื่อหมอดูที่คนที่พวกคุณเนี่ยเชื่อ ว่าจะช่วยดลบันดาลช่วยแก้สะเดาะเคราะห์ต่างๆนี่ครับ ดลบันดาลสิ่งที่พวกคุณต้องการเนี่ย ให้พวกคุณได้ ก็มาขัดแย้งกับความเป็นจริงของพระธรรมศาสพระธรรมวินัยพระของ ศาสนาครับ ตรงนี้แหละครับ ที่มันเกิดเหตุอยู่ตอนนี้ พี่น้องประชาชนทั่วไปฟังแล้วครับมีความสุข ฟังแล้วเอาไปปฏิบัติตามอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ไม่ได้บอกว่าเอาเงินมาให้ผมเป็นล้านเป็นแสนนะครับมาสะเดาะเคราะห์ซื้อนั่นซื้อนี่ ไม่เสียตังค์เลยสักบาทครับ เป็นธรรมะออนไลน์ครับ เห็นไหม มันผิดตรงไหนล่ะครับ แต่พวกที่ผิดพวกที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือพวกสัมภเวสีครับที่หากินเอาธรรมะมาหากิน เอาศาสนามาเป็นพาณิชย์ครับ ส่วนพระดีๆ พระที่เขาตั้งมั่นปฏิบัติธรรม ก็เรื่องของท่านครับยกมือท่วมหัวกราบการได้สนิทใจครับ แต่ประเภทเปิดวัด ซึ่งเป็นศาสนาพุทธ ดูดวงรดน้ำมนต์ เขียน ยัน เสกผ้ายัน เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาทำมาหากินเอาความเชื่อมาทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ครับ มันเดือดร้อน เหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ยไปสะกิดตุ่ม สะกิดติ่งครับ